สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำการเลือกซื้อ Macbook มือ 2 นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น macbook pro m1 นะครับเพื่อนๆ อย่างที่เพื่อนๆทราบกันดีนะครับ แล้วก็ติดตามช่องเรามาจะรู้ว่าผมเนี่ยใช้ MacBook Air M1 มาประมาณ 1 ปีแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เปลี่ยนมาเป็น Pro นะครับ แล้วก็จะมา แบ่งปันประสบการณ์การเลือกซื้อครับ Macbook มือ 2 นี่ก็ต้องบอกว่าเป็นมือ 2 เครื่องที่ 3 ของผมแล้วนะเพื่อนๆ ก่อนหน้านี้ใช้ Air 2017 นะครับ แล้วก็มาเป็น MacBook Air M1 แล้วก็เป็น macbook Pro M1 ตัวนี้นะครับ ซึ่งเหตุผลที่ทำไมถึงเปลี่ยนนะ ผมจะขอพูดอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับ วันนี้ก็จะมาบอกเทคนิคการซื้อนะครับ ให้ได้เครื่องที่ใช้งานได้ เต็มประสิทธิภาพนะครับ มากที่สุดนะ ใกล้เคียงกับมือหนึ่ง แล้วก็ เทคนิคการดูเครื่องนะเพื่อนๆ โอเคครับ เริ่มกันเลยนะ อันดับแรกเลยนะครับเพื่อนๆ ถ้าจะให้ดีนะครับ ต้องมีกล่องนะครับ เพื่ออะไรนะครับ เพื่ออันดับแรกนะครับ มีกล่องเพื่อป้องกัน การขโมยครับเพื่อนๆ แบบว่าถ้ามาแต่เครื่องเนี่ย เราก็อาจจะสันนิษฐานได้ว่า เครื่องนี้อาจจะถูกขโมยมานะครับ หรือว่า อาจจะ ไม่ใช่เจ้าของจริงนะครับที่ขายนะ หรือว่า อาจจะมีเหตุผลอื่นแอบแฝงนะครับ แต่ก็กันว่าเป็นเครื่องที่ถูกขโมยมานะครับ อย่าง เช่นแบบ ไปขโมยกระเป๋าคนอื่นมานะครับ ได้ MacBook หรือว่าไปหยิบตามร้านกาแฟแล้วก็เดินออกมาเลยนะครับ แล้วก็มาขายนะเพื่อนๆ แต่มันก็ไม่ใช่ทั้งหมดนะที่ว่า MacBook ไม่มีกล่องจะเป็นเครื่องขโมยนะครับ บางทีก็เป็นเครื่องที่ใช้เองจริงๆ แต่ กล่องมันหายไปแล้วนะครับ หรือทิ้งไปแล้วนะครับ ซึ่งมันก็จะมีวิธีดูอีกนะครับ ก็คือเรื่อง Apple ID นะครับ มันจะ ปลดล็อกไม่ได้เหมือน iPhone นะเพื่อนๆ จริงๆมันทำได้แหละ แต่มันทำยากมากนะครับ โอเคฮะ ถ้ามีกล่องก็ถือว่า ปลอดภัยในระดับหนึ่งนะครับ เผื่อเราแบบ ดูออนไลน์นะเพื่อนๆ เขาขายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ดูออนไลน์มันก็จะตัด choice ออกไปได้เยอะ เพราะเครื่องในตลาดออนไลน์ค่อนข้างเยอะนะเพื่อนๆ ถ้ามีกล่องก็ถือว่าเก็บมาเป็น list ไว้ในใจของเพื่อนๆแล้วกันนะครับ ต่อไปครับเพื่อนๆ เลขกล่องฮะจะต้องตรงกับเครื่องนะครับ อย่างของผมเนี่ยเป็นรุ่น RAM 8 นะครับ MacBook Pro 13 นิ้ว SSD 256 นะครับ ข้อมูลของกล่องจะต้องตรงกับเครื่องนะ ไม่ใช่ว่า ซื้อ MacBook Pro นะครับ เป็นกล่อง MacBook Air อย่างเงี้ยก็ไม่ใช่นะเพื่อนๆนะ อาจจะมีการแบบ ย้อมแมวมานะครับ แล้วก็จะมีเลขเครื่องครับเพื่อนๆ เลขซีรีส์ตรงนี้จะต้องตรงกับ เครื่องของเรานะ เดี๋ยวผมเปิดเครื่องให้ดูแล้วกันนะครับ ว่าดูตรงไหนนะเพื่อนๆ โอเคฮะ เดี๋ยวเรามาเปิดอุปกรณ์กันก่อนนะเพื่อนๆ เปิดกล่องมานะครับ มีอะไรบ้างนะ ก็รวดไปเลยนะเพื่อนๆ คลิปเดียว คือตอนนี้มันเป็นกล่องเปล่านะมันจะเปิดยากนิดนึงนะครับถ้าเป็นกล่อง MacBook เนี่ยเราก็จะยกขึ้นมานะครับ ยกแต่ฝา ตัวมันก็จะไม่ลอยมาด้วยนะ เปิดเข้ามาครับเพื่อนๆก็จะมีอุปกรณ์นะก็จะมีแบบ แผ่นกระดาษไขนะไว้หุ้มนะครับ ตัวนี้เป็นแผ่นรองจอครับเพื่อนๆนะ แล้วก็ด้านในก็มีแค่นี้เลยครับ มีเป็นอุปกรณ์แบบทั่วไปนะเพื่อนๆสติ๊กเกอร์นะแล้วแต่เพื่อนๆ จะเอาหรือเปล่านะอันนี้ผมเฉยๆนะเรื่องพวกเนี้ยนะครับ แล้วก็จะมี เป็น คู่มือนะเพื่อนๆอันนี้ ก็ข้ามไปแล้วกันนะจริงๆเราก็ไม่ค่อยอ่านอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเผื่อใครแคร์นะ ก็ จะได้ดูไปแล้วกันนะอย่างสติกเกอร์เนี่ยบางคนก็แบบ ชอบจังนะผมก็ไม่รู้ทำไม อันนี้ผมเจ้าของเก่าเขาก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับเขาก็ไม่ได้ใช้อะไรเลย ต่อไปครับอะแดปเตอร์ครับเพื่อนๆอะแดปเตอร์ของ MacBook Pro จะค่อนข้างใหญ่เลยนะ อย่างอันเนี้ยเจ้าของก็ใช้มา พอสมควรเลยนะเพื่อนๆ เพราะว่าดูจากสภาพนะครับ มีรอยนะค่อนข้างเยอะ นะครับ ก็แล้วแต่สภาพเพื่อนๆนะสายนะครับ สายจะต้องเป็นแบบนี้นะ เป็น Type C นะครับเป็นสาย2เมตรนะเพื่อนๆยาวมากนะครับ จะไม่ใช่สายสั้นๆนะแล้วก็ไม่ใช่สายเส้นเล็กๆด้วยนะครับจะเป็นสายเส้นใหญ่นะ เดี๋ยวผมเอาเส้นเล็กของ iPad มาเทียบให้ดูนะครับ จะเล็กมากแล้วก็สั้นมากนะครับ แบบนี้นะแต่ถ้าเป็นสาย MacBook จะเป็นสายหนานะครับ2เมตรต่างกันชัดเจนนะครับ เผื่อเพื่อนๆคนไหนได้สายนี้มานะ นี่ก็บอกไว้นะครับ โอเคฮะเดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องกันละกันนะเพื่อนๆ โอเคครับเพื่อนๆต่อไปผมก็จะขอแยก ลักษณะของ MacBook มือ2นะครับเป็น3กรณีใหญ่ๆละกันนะครับเพื่อนๆอันดับแรกครับเครื่องที่มีประกัน Apple Care Plus นะครับ ประกัน Apple Care Plus เนี่ย มันไม่ได้ติดมากับเครื่องนะจะต้องซื้อเพิ่มนะครับเจ้าของเก่าจะต้องซื้อเพิ่ม อย่างถ้าเป็น MacBook Pro RAM 8 GB นะครับตัวนี้ เจ้าของเก่าจะต้องซื้อเพิ่ม 8,900 บาทนะครับ ตัวเนี้ยมันครอบคลุมทุกอย่าง ของการเสียหายนะเพื่อนๆ โดยเฉพาะอุบัติเหตุนะครับ Care Plus ก็คือเพิ่มอุบัติเหตุมานะครับ ก็คือว่าอย่างไรนะครับอายุของ Apple Care Plus จะประมาณ 2-3 ปีแล้วแต่โปรโมชั่นตอนที่ซื้อนะครับส่วนใหญ่จะอยู่ที่2นะครับเพื่อนๆถ้าบางครั้งอาจจะขยายเวลาเป็น3ปีก็แล้วแต่ณเวลานั้นนะครับ โอเคครับ Apple Care Plus นะเพื่อนๆ สมมุติว่าเพื่อนๆซื้อ เครื่องที่มี Apple Care Plus มานะครับ ก็จะสบายใจได้ระดับหนึ่งนะ เพราะมันเคลมได้ทุกอย่างนะครับ การเคลมเนี่ย ความเสียหายจะอยู่ที่ 1,000 ถึง 3,000 บาทนะ ในกรณีเปลี่ยนเครื่องใหม่นะครับ ในกรณีเปลี่ยนเครื่องใหม่นะ หรือว่าในกรณีที่ ซ่อมนะครับ อาจจะเสียแค่ 1,000 แต่ถ้าเปลี่ยนเครื่องใหม่ อาจจะ 3,000 บาทนะ ขึ้นอยู่กับเขาประเมินนะครับ อย่างเช่นจอแตกนะเพื่อนๆ จอแตกเนี่ย ถ้าเสียแต่จอนะ คีย์บอร์ดไม่พังอาจจะเสีย 1,000 บาทนะครับ นี่ผมสมมุตินะ ราคามันจะมี2 rate เลยครับ 1,000 กับ 3,000 นะ แต่ถ้ารถเหยียบเนี่ย อันนี้ 3,000 แน่นอนนะครับ รถเหยียบนะครับ อย่างเนี้ยมันดีตรงที่ว่าสมมติเพื่อนๆซื้อเครื่องมานะครับ แล้วเพื่อนๆเปิดมานะ เปิดมาปุ๊บใช้งาน ได้ปกติดีนะครับ แต่พอใช้ไปสัก1อาทิตย์นะ เพื่อนๆเห็นนะครับ หน้าจอนะ เพื่อนๆเห็นหน้าจอของมันเนี่ย มี รอย burn นะ รอย burn หรือว่ามีจอลอกนะครับ จอ burn จอลอกขึ้นมาตรงมุมจอนะ ถ้าเพื่อนๆมี Apple Care Plus นะครับ หรือว่า มีประกัน Apple Care Plus นะ เพื่อนๆสามารถเอาไปเคลมได้เลยนะครับ หรือว่าใช้ไปใช้มานะ เพื่อนๆทำน้ำหกนะ เพื่อนๆสามารถเอาไปเคลมได้นะครับ หรือว่าใช้ไปใช้มาปุ๊บ ปุ่มหลุด หรือว่า จอแตกนะ อย่างสมมติเช่นเอา อะไรดี เอาปากกาวางไว้ แล้วก็พับจอนะ กรณีที่ง่ายที่สุดนะครับ พับจอลงไปนะ แล้วจอแตกแกรกนะเพื่อนๆ เพื่อนๆสามารถ เอาไปเคลมได้นะครับ อาจจะเสียเงิน 1,000 บาทนะ ในกรณีจอแตกแบบนี้นะครับ นี่ก็คือตัวอย่างของกรณีที่1นะ เครื่องที่มี Apple Care Plus นะครับ ก็เพื่อนๆจะสบายหายห่วงได้นะครับ ถ้า ราคาใกล้เคียงกันเนี่ย ผมก็อยากให้เลือกเครื่องที่มีประกัน Apple Care Plus นะครับ อย่างเครื่องนี้ก็มีเหมือนกันนะ เจ้าของเก่าก็ซื้อมานะครับ โอเคครับ ต่อไปก็จะเป็นกรณีที่2นะเพื่อนๆสำหรับ เครื่องที่มีประกัน Apple Care นะครับ ประกัน Apple Care เนี่ยจะติดมาทุกเครื่องครับของ MacBook ไม่ว่าเพื่อนๆจะซื้อ Banana IT City หรือว่าซื้อ Studio 7 หรือว่าซื้อกับช็อปโดยตรงนะ จะมีติดเครื่องมานะครับ ประกันตัวนี้จะมีระยะเวลา 1 ปีนะ ไม่ต้องซื้อเพิ่มนะครับ จะเป็น standard นะ ถ้าหมด 1 ปีแล้วก็คือจบเลยนะครับ หมดประกันนะเพื่อนๆ ก็จะแยกเป็นกรณีที่ 3 นะ ตัวเนี้ยเครื่องที่มีประกัน Apple Care ธรรมดานะ Care Plus ก็คืออุบัติเหตุนะครับ อายุ 2-3 ปีนะ Apple Care เนี่ยมีทุกเครื่องนะครับ ก็ตัวเนี้ยเพื่อนๆจะต้องดูดีๆนะครับ เพราะว่าอะไร มันไม่ครอบคลุมอุบัติเหตุครับ สมมุติว่าเพื่อนๆซื้อมานะครับ ซื้อเครื่องมานะ ใช้ไปใช้มาครับ ประมาณ 1-2 อาทิตย์ จอ burn นะครับ จอ burn นะ หรือว่าจอ burn เนี่ยอาจจะยังเคลมได้นะ แต่ถ้าเพื่อนๆใช้ไป 2-3 อาทิตย์ปุ๊บ จอแตก จอร้าว หรือว่ามันอาจจะร้าวมาตั้งแต่แรกแล้วเราไม่เห็นนะครับ เราอาจจะดูไม่ดี เราอาจจะไม่เห็นจอมันขึ้น dot pixel นะ ก็คือจอมันบอดนะครับ มันจะเป็นจุดเล็กๆนะ ตามเนี้ยนะครับ ประมาณเนี้ยจะเคลมยากมากนะ ยิ่งถ้าเป็นความเสียหายที่ไม่เกี่ยวกับเครื่องนะ เป็นแบบความเสียหายเกี่ยวกับเรานะ อย่างเช่นจอแตกนะ พับไปปุ๊บ พับแรงอย่างเงี้ย ปุ๊บ อย่างเงี้ย แคลกอย่างเงี้ย จอแตกอย่างเงี้ย เพื่อนๆไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับ เพื่อนๆก็ต้องใช้ไปแบบนั้นเลยนะ หรือว่าพับไปปุ๊บ คีย์บอร์ดไปดันจอแล้วจอแตกอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนๆไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับ เพราะมันเป็นอุบัติเหตุนะ จะเคลมได้ก็ต่อเมื่อ ภาพไม่ขึ้น จอขาด แบตเสื่อม หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นสภาพโดยเครื่องนะซึ่งส่วนใหญ่มันจะมีน้อยมาก trackpad กดไม่ติดอะไรอย่างเงี้ยบลูทูธไม่ทำงาน Wi-Fi ไม่ทำงานอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามีประกัน Apple Care มันยังจะพอเคลมได้นะครับ ซึ่งมันเกิดจากความผิดพลาดของเครื่องซึ่งมันน้อยมากนะ ส่วนใหญ่เนี่ยอุบัติเหตุสำคัญที่สุดนะ เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าแต่ละคนใช้ยังไงเนาะ เพราะว่าอย่างเครื่องตัวนี้ส่วนใหญ่ผมก็จะเอาใช้ที่บ้านเป็นหลักนะครับ ไม่ค่อยได้ออกไปไหนนะเพื่อนๆ นี่ก็คือเป็นกรณีที่2นะครับ Apple Care ธรรมดานะ Apple Care ตัวนี้จะต้องดูเพิ่มครับ ก็คือ เผื่อเพื่อนๆที่ซื้อเครื่องที่มีประกัน Apple Care นะครับ มันสามารถซื้อประกัน Apple Care Plus เพิ่มได้นะครับ ในราคา 8,900 บาทนะครับ ในระยะเวลา 1 ปีนะ เพื่อนๆ ถ้าไปซื้อที่ศูนย์ iCare นะครับ จะซื้อได้ 1 ปีนะ แต่ถ้าซื้อที่ Apple เนี่ย เขาจะให้แค่ 60 วันนะ ออนไลน์นะครับ หรือว่าไปซื้อหน้าร้านก็ได้นะ ตัวเนี้ยถ้าเป็นซื้อใน Apple Care Plus นะ ถ้าสมมติเกิน 60 วันนะครับ เครื่องห้ามมีรอยเลยนะ ห้ามมีรอยบุบนะครับ ตัวเครื่องเพื่อนๆก็ต้องดูนะ ตามเหลี่ยมตามมุมอะไรพวกนี้ เครื่องที่มีรอยบุบจะไม่สามารถซื้อประกันได้นะครับ พูดง่ายก็คือว่าเขาก็จะรับแต่เครื่องที่สมบูรณ์นั่นแหละ เขาจะไม่รับเครื่องพังนะครับ เขาจะไม่รับเครื่องพัง เครื่องไม่สมบูรณ์นะ เขาจะไม่รับเลยนะครับ ต่อให้เครื่องเพื่อนๆไม่บุบนะครับ ซึ่งบุบเนี่ยซื้อประกันไม่ได้แน่นอน 100% อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าอะไร การบุบเนี่ยมันสามารถเคลมได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมี Apple Care Plus นะ เขาจะไม่รับเครื่องที่มันบุบนะครับ เขาจะมีโปรแกรมครับเพื่อนๆทดสอบนะ หน้าจอนะหน้าจอของเพื่อนๆเนี่ยจะต้องไม่เบิร์นไม่ร้าวไม่แตกไม่มีรอยนะครับเครื่องจะต้องแบบเรียกได้ว่า กิฟจริงๆนะเขาถึงจะให้ซื้อประกันนะครับถ้าเพื่อนๆ ซื้อทีหลังนะไม่ได้ซื้อพร้อมเครื่องนะแต่ถ้าซื้อพร้อมเครื่องเนี่ยเขาก็ซื้อให้ได้อยู่แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่เพื่อนๆคนไหนที่แบบ คิดว่าซื้อเครื่อง Mac แล้วใช้ไป1ปีแล้วจะไปซื้อประกันเพิ่มตัวเนี้ยเครื่องเพื่อนๆจะต้องเนียบจริงๆนะถ้าเพื่อนๆแบบเอาไปสะกิดมุมโต๊ะหรือว่าทำหล่นบางครั้งเราเอาใส่กระเป๋านะเพื่อนๆแล้วในกระเป๋าอย่างเงี้ย เราใส่กระเป๋าแบบนี้นะเพื่อนๆแล้วเราวางกระเป๋าไม่ดีเราวางแบบแรงอ่ะพึ่งอย่างเงี้ยมันเป็นรอยในกระเป๋าได้นะอย่างเงี้ยจะไม่รับเลยนะครับ ก็อยากให้พิจารณาว่า ถ้าจะใช้เครื่องให้ ใช้เครื่อง1ปีแล้วไปซื้อเพิ่มเนี่ยเหมือนที่ บางช่องแนะนำเนี่ยเพื่อนๆจะต้องมั่นใจจริงๆว่าเครื่องตัวเองจะไม่เป็นรอยนะครับจะไม่บุบนะซึ่ง คลิปนั้นนะผมก็ได้ทำไว้ละเพราะว่าผมไปซื้อ iPad เพิ่มนะวันสุดท้ายไว้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปไว้ด้านล่างแล้วกันนะก็คือใช้มา1ปีไปซื้อเพิ่ม อีก2ปีก็รวมเป็น3ปีนะครับแต่จริงๆก็ซื้อเพิ่ม2ปีนั่นแหละนะจะมารวมเป็น3ปีมันก็ไม่ถูกนะเพื่อนๆโอเคครับนี่ก็จะเป็นกรณีที่2นะเพื่อนๆเครื่องจะต้องไม่บุบจอจะต้องไม่เบิร์นไม่ขาดนะครับ วิธีทดสอบนะเพื่อนๆเวลาซื้อ MacBook นะครับเดี๋ยวผมจะ เอาไว้หลังสุดแล้วกันนะครับ ต่อมาครับก็เป็นกรณีที่3ครับก็คือเครื่องหมดประกันครับเพื่อนๆ หมดทั้งประกัน ก็คือหมดทั้งประกัน Apple Care Plus แล้วก็ Apple Care นะก็คือว่าซื้อเครื่องอายุเกินมา1ปีนั่นเองนะครับตัวเนี้ย จะไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะเพื่อนๆถ้ามันเกิดความเสียหายนะครับ ถ้าเป็นเครื่องแบบหมดประกันนะตัวนี้ราคาจะค่อนข้างถูกครับเพื่อนๆคือไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับ ถ้าสมมติจอแตก ก็ซ่อมเองนะครับสมมติ ซื้อมานะครับเล่นสักอาทิตย์หนึ่ง จอเบิร์นนะครับอันเนี้ยซ่อมเองเลยนะเพื่อนๆ แต่ถ้ายังมี Apple Care นะครับจอเบิร์นก่อน1ปีนะก็ยังเคลมได้ใช่ไหมครับแบตเตอรี่เสื่อม ก่อน1ปีก็ยังเคลมได้ แต่ถ้ามี Apple Care Plus เราทำตกทำน้ำหกรถเหยียบก็ยังเคลมได้นะครับแต่ถ้าไม่มีประกันเลยนะ คือทำอะไรไม่ได้เลยนะใช้ไปใช้มา1อาทิตย์2อาทิตย์จอเบิร์นจอร้าวนะครับแบตเสื่อมปุ่มหลุด เพื่อนๆซ่อมเองทุกอย่างนะครับนี่ก็คือ เครื่องที่ไม่มีประกันนะครับค่าจอเนี่ยก็ 20,000 บาทนะถ้าเพื่อนๆเปลี่ยนนะครับ ก็คือไม่คุ้มนั่นเองนะครับเพราะเครื่องมือ2เนี่ยมันจะอยู่ราคาประมาณ 30,000 นะเพื่อนก็ไปซ่อมจออีก 20,000 อ่ะ <laughs> เพื่อนก็คิดดูแล้วกันนะ แต่ถ้าเป็นผมผมก็ซ่อมนะ เพราะว่าซื้อใหม่ก็อีก 30,000 นะครับ แต่บางคนก็คิดว่าซื้อใหม่ 30,000 แล้วได้ประกันเพิ่มมาอีก 1 ปีเนี่ยซื้อใหม่ก็คุ้มกว่า อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ หรือว่าจะไปซื้อมือ 2 ราคาก็อยู่ที่ประมาณ 35,000 นะครับ ก็เพิ่มอีก 15,000 ก็คุ้มอยู่ดีนะเพื่อนๆ ผมว่าซื้อใหม่ก็คุ้มกว่านะครับ พูดตามตรง โอเคครับ ต่อไปเราก็จะมาเช็คเครื่องนะเพื่อนๆ เรามีกล่องแล้ว มีรหัสตรงแล้วนะครับ รหัสเครื่องกับกล่องนะ วิธีดูรหัสนะเพื่อนๆก็เข้าไปที่ about นะครับ มาตรงนี้นะครับเพื่อนๆ มาที่ about this Mac นะครับ บนนี้เลยนะ เพื่อนๆก็จะเห็นนะครับ รหัสตัวเนี้ยนะ มันจะต้องตรงกับเลขตรงกล่องนะครับ จะต้องตรงกันนะ เลขหลังกล่องนะครับ เลขหลังกล่องก็คือเลขตรงนี้นะเพื่อนๆ นี่ serial number จะต้องตรงกันนะ ถ้าไม่ตรงกันก็แสดงว่ากล่องกับเครื่องไม่ใช่อันเดียวกันแค่นั้นเองนะครับ แต่ไม่มีกล่องก็ซื้อประกันได้นะ ตอนเราไปซื้อประกันเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องมีกล่องนะครับ อย่างที่บอกกล่องเนี่ยก็ป้องกันเครื่องที่ขโมยมานะครับ อาจจะตัด choice ออกไปแล้วก็เวลาขายต่อนะครับ เครื่องที่มีกล่องนะ กล่องเนี่ยก็ประมาณราคาก็อาจจะ ถ้าเราขายแบบไม่มีกล่องนะ อันดับแรกเลยจะขายยากครับ คนก็อยากได้แบบมีกล่องนะ เพราะว่าราคาเนี่ยมันใกล้เคียงกันนะเพื่อนๆ แต่ถ้าเราไป turn ที่ร้านนะ เพื่อนๆอาจจะโดนกดไป 500 ถึงประมาณ 2,000 บาทเลยนะ แล้วแต่ร้านว่าโหดแค่ไหนนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็อยากบอกว่ากล่องมันมีมูลค่านะ อย่างน้อยก็ 500 1,000 เนี่ยได้แน่นอนนะครับนะ ต่อไปครับเพื่อนๆ ก็ดูซีรีส์ดูรหัสตรงนี้นะครับ แล้วก็มาดูรุ่นครับ รุ่นจะต้องเขียนว่า M1 นะเพื่อนๆ เพราะว่า body เนี้ยมันหน้าตาเหมือนกันเลยนะ ตั้งแต่ MacBook 2018 มานะครับ จนถึง MacBook ปี 2020 เนี่ย body เนี่ยใช้ระยะเวลามา 2-3 รุ่น 2-3 ปีนะ ก็ body เหมือนกันเลย ปุ่ม Layout คล้ายๆกันเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่น่าสังเกตนะเพื่อนๆก็คือปุ่มภาษาไทยครับ ภาษาไทยตัวใหม่เนี่ยจะขยับมาไว้ด้านซ้ายนะ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยมันจะอยู่ด้านขวานะเพื่อนๆ แต่ถ้าดูง่ายๆก็ดูตรงนี้ครับ ชัวร์สุดนะ เลขซีรีส์ เลขเครื่อง แรม จะต้องตรงนะครับ Storage นะ 256 ก็มาเพื่อนๆก็มากดตรงนี้นะครับ กดที่ Storage นะ มันก็จะขึ้นมา 256 นะครับ มันจะไม่ขึ้น 256 มันจะอย่างของผมมันจะขึ้น 251 ก็คือประมาณนี้นะเพื่อนๆ มันเป็นธรรมดาของคอมพิวเตอร์อยู่แล้วว่ามันจะขึ้นไม่เต็มนะครับ ไม่ใช่ว่าหายไปอะไรอย่างนี้นะเพื่อนๆ มันไม่มีนะครับ ต่อไปครับอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะมาดูนะ ก็เป็นรอบแบตเตอรี่ครับเพื่อนๆ ตัวนี้ครับมาที่เหมือนเดิมครับ All about ครับเพื่อนๆ about this Mac นี่นะ แล้วเพื่อนๆก็กด System Report ตรงนี้ครับ แล้วเพื่อนๆก็เลื่อนมาที่ Power นะ ผมก็จะอ่านให้ฟังแล้วกันนะ เพื่อนๆมองไม่เห็นนะครับ มาที่ Power ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆดู Cycle Battery นะ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ Cycle Battery นะ ผมซูมเข้าไปให้นะเพื่อนๆ อย่างของผมเนี่ย Cycle อยู่ที่ 169 นะครับ Maximum Capacity อยู่ที่ 98 นะ ตัวเนี้ยยิ่งน้อยยิ่งดีครับเพื่อนๆ ยิ่งน้อยยิ่งดีนะ ยิ่งน้อยยิ่งดีนะครับ แค่นั้นแหละนะครับ สูงสุดรอบสูงสุดที่ผมเคยเห็นก็เป็นพันเหมือนกันนะ แต่อันนั้นน่าจะเสื่อมละ เท่าที่ผมสังเกตเขาบอกว่ามันจะเริ่มเสื่อมประมาณ 600 นะเพื่อนๆ 600 นะ อันนี้ผมไม่ชัวร์ตัวเลขนะ มันอยู่ที่การใช้งานด้วยนะ อย่างบางคนเนี่ยรอบน้อยก็จริงแต่ maximum capacity ต่ำมากนะครับ ก็คือไม่เข้าใจเหมือนกันนะ มันแล้วแต่เครื่องจริงๆนะ อย่างเครื่องเก่าผมอะรอบชาร์จ 60 นะครับ แต่ maximum capacity อยู่ที่ประมาณ 95 อะไรอย่างเงี้ย แต่ตัวเนี้ยรอบชาร์จบ่อย แต่ maximum capacity เขาอยู่ 98 นะ ตอนซื้อมามี 99 นะ แต่ตอนนี้ใช้ไปก็เหลือ 98 นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ นอกนั้นก็ทดสอบธรรมดาครับเพื่อนๆ ทดสอบนี่ครับ กล้องนะ เพื่อนๆก็ไปแอปนะครับ แอปเนี่ย Photo Booth เนี่ยนะเพื่อนๆ มันก็จะมีกล้อง มีวิดีโอนะครับ เป็นเว็บแคมนะ เพื่อนๆก็อัดวิดีโอใส่เว็บแคมไปเลยนะครับ แล้วก็ฟังดูว่าเสียงมันออกไหม ก็เป็นการทดสอบไมค์ทดสอบลำโพงทั่วไปนะครับ แล้วก็ที่เหลือเพื่อนๆก็เช็คครับ Wi-Fi นะ นี่ก็พูดเผื่อไปเลยนะ เผื่อเพื่อนๆไปซื้อนะครับ เช็ค Wi-Fi นะครับ Bluetooth นะ Bluetooth อยู่ตรงนี้ครับ Wi-Fi ก็อยู่บนนี้นะ เช็ค Bluetooth Wi-Fi นะครับ อย่างหนึ่งที่สำคัญครับเพื่อนๆ ก็คือเช็ค Apple ID ครับ เพื่อนๆจะต้อง sign in Apple ID ได้นะ ถ้า sign in ไม่ได้นะไม่ต้องซื้อนะเพื่อนๆ ทำทุกอย่างแล้วไม่ต้องซื้อนะครับ อันดับแรกเลยนะ ไปถึงปุ๊บเช็คนี่เลยนะครับ เช็ค Apple ID ก่อนเลยนะเพื่อนๆ ที่ผมพูดมาเนี่ยสำคัญที่สุดนะ ถ้า Apple ID sign ไม่ได้ไม่ต้องดูแล้วครับ เครื่องนะ เจ้าของเก่าไม่ได้ล็อกเอาท์แน่นอนนะครับ ก็คือเป็นเครื่องขโมยมานั่นแหละ คล้ายๆ iPhone นะ ถ้า Apple ID มันล็อกไว้นะครับ โอเคครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะเพื่อนๆสำหรับคลิปการดูเครื่องนะครับ แบบ แบบบ้านๆนะเพื่อนๆเวลาเราไปดูเนี่ย นะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องร้านหรือเครื่อง หิ้วหรือว่าเครื่องเจ้าของขายเองนะเพื่อนๆ ใช้วิธีดูประมาณนี้เพื่อนๆก็จะได้เครื่องที่ ไม่โดนย้อมแน่นอนนะครับแล้วก็เป็นเครื่องที่ดีนะที่สำคัญที่สุดนะครับ ผมอยากจะบอกว่าเครื่องที่มีประกัน Apple Care Plus นะเพื่อนๆดีที่สุดเลยนะครับซึ่งราคามันอาจจะเพิ่มมา 2-3,000 บาทนะ เพิ่มมาประมาณนี้อย่างตัวเนี้ย ถ้าไม่มี Apple Care Plus นะมันจะอยู่ที่ประมาณ 33,000 ถึง 37,000 นะครับแล้วแต่เจ้าของขายนะแล้วแต่ว่าเขาซื้อมานานแค่ไหนนะครับอย่างเครื่องตัวนี้ผมได้มาก็เป็น ราคา 37 นะครับ 37 ก็คือมีประกัน Apple Care Plus เหลืออยู่ประมาณ2ปีนะเพื่อนๆแล้วก็ คือผม turn นั่นแหละมันก็จะนับ37ไม่ได้มันประมาณ35แล้วกันนะเพื่อนๆผม turn ผมเอาเครื่องเก่าผมไป turn แลกด้วยนะครับ ก็ ตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ37 35หรือ33นะ33นี่จะเป็นราคารับซื้อนะครับ35จะคือราคากลางนะ ไม่ว่าจะมีประกันหรือหมดประกันเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ประมาณ35นะครับ นะ35 35,000นั่นแหละนะเพื่อนๆถ้ามีประกัน Apple Care Plus จะอยู่ที่ 37,000นะครับแต่จะหายากมากนะถ้ามี Apple Care Plus ผมให้เพื่อนๆรีบเลยนะครับรีบไปซื้อเลยนะ เพราะมันไปเร็วมากครับถ้าเพื่อนๆเจอเครื่องที่มีประกัน Apple Care Plus อย่างตัวนี้ Apple Care Plus ก็มีเพิ่มอีก2ปีนะเพื่อนๆก็เหมือนกับว่า เราเพิ่งซื้อเลยอะนะ นะครับ ประมาณนั้นนะเพิ่มอีก 2,000 บาทคุ้มกว่านะครับทำตกก็ได้ เป็นรอยอะไรก็ได้เคลมได้หมดนะครับไม่ต้องไปซื้อเพิ่มการซื้อเพิ่ม อาจจะไม่ผ่านได้นะถ้าเพื่อนๆโดนเครื่องที่ย้อมมาอย่างเงี้ยอย่างสมมุติเขา เครื่องเขาแบบ เปลี่ยนจอมาเนี่ยมีประกัน Apple Care นะอันนี้ผมเล่าให้ฟังเลยแล้วกันนะ มีประกัน Apple Care นะครับ สมมุติเขาเป็นเครื่อง มี Apple Care เฉยๆนะเหลืออยู่ประมาณ5เดือนนะครับเหลืออยู่5เดือนนะ แต่ เขาเปลี่ยนจอมา อันเนี้ย Apple Care Plus จะไม่สามารถซื้อได้เลยนะ เครื่องที่ถูกการแกะซ่อมมาเนี่ยจะไม่สามารถซื้อได้เลย ลำโพงเขาอาจจะ หายไปข้างหนึ่ง นะเพื่อนๆแล้วเขาไปซ่อมมานะครับ ตัวเนี้ยเราจะไม่สามารถซื้อประกันได้เลยเพราะเขาไป ซ่อมมาไปแกะมาจากข้างนอกนะครับเพื่อนๆน้ำเคยหกนะครับ น้ำเคยหกมาแต่ซ่อมมาละซ่อมบอร์ดมาละแต่ไปซ่อมข้างนอกนะครับ ไม่สามารถซื้อประกัน Apple Care Plus เพิ่มได้นะ ซึ่งมันต่างกันแค่ 2,000 บาทเนี่ยผมรู้สึกว่า ได้เครื่องที่มี Apple Care Plus ติดมาเลยดีกว่านะครับ คุ้มกว่ามากๆนะ 2,000 บาท ซื้อใหม่ซื้อประกันใหม่ 8,900 อ่ะแต่ถ้าซื้อเครื่องที่ติดมาด้วยแล้วเพิ่มเงิน 2,000 อ่ะผมว่ามันคุ้มกว่านะเพื่อนๆโอเคครับก็น่าจะประมาณนี้นะเทคนิคการซื้อนะครับ คลิปหน้านะครับผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับว่า ทำไมผมถึงเปลี่ยนจาก Apple MacBook Air นะครับเปลี่ยนมาเป็น MacBook Pro นะเพื่อนๆโอเคครับเจอกันครับ